อันนี้เดี๋ยวเราต้องพรมน้ำอีกเท่าน่อยไหมมีค่ะ้นี่น้เะเปิดมาแล้วจักเลยตกใจ เยอะอยู่ทั้หมน,นี้ขี้กนีก็เยอะเหมือนกันหือ,อนกินแล้วมันก็ขึ้นมานอนอมร้วลองนอนไม่ตายแล้ว,วแหละฟิวเนี่ยแหละเราได้ขยะมาจากจุดนี้แนะ่นอนกระดวนนู้นเพราะมันมีบางตัวท้องนะถือไม่ก้าจับเลยหายไปไหนหมดเนี่ยหายไปไหนหมดเนี่ยอ,อยู่กับฟิวเองอันนี้อยู่ใต้ใบไม้มั้ ดูอนี่ไง<ม>เฮ้มีตายด้วยมีเหรอไม่ตายไม่ใช่อโอเคโอเค <c oughs> แล้วเสร็จ